โอเคครับเราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องก่อนครับ ตัวสูตรผมส่งเป็นไฟล์ไปให้ทาง ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวเครื่องพวกพลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะค่อนข้างยากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไปให้แล้วในส่วนของมอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบ เสียบไม่ถูกสีทุกขั้วนะครับเวลาใช้งานแล้วก็ไปคลิปที่แบตเตอรี่ใช้แบต12 โวลต์แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วเด็ดขาดครับ การทำงานนะครับสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ตรงกลางคือปิด โยกมาขวามืออันนี้เป็นระบบไฟบ้าน220 โวลต์ mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ครับ ตรงกลางปิดโยกมาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าแบตเตอรี่เราไม่ใช้ เมื่อกี้ที่คีบไว้เนาะแล้วก็ที่เสียบดึงออกไปเลย สายตัวนี้สำรองไว้ จะเหลือแค่ไฟบ้านอย่างเดียวโยกมาฝั่งซ้ายมือ มอเตอร์ก็แค่ไม่ทำงานนะครับเราก็โยกกลับไปในฝั่งขวามือ อันนี้คือไฟบ้านใช้งานได้ปกติ การล้างทำความสะอาดนะครับดึงสลักตัวนี้ออกตัวนี้แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับตัวชุดมอเตอร์ห้ามล้างน้ำนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้1 ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องนะครับยกล้างน้ำได้เลย หม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลส ตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยนะครับกรณีสกปรกหรือว่าเปื้อน ใช้ขัดได้เลย ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ ไม่แนะนำให้เป็นสารตัวอื่นเนาะพวกแบบ ละลายไขมันหรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องใช้เลยครับใช้แค่น้ำยาล้างจานก็เพียงพอแล้ว สกปรกมากก็ใช้น้ำยาล้างจานเยอะหน่อย หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น หัวเร่งแรงดันสูงแบบนี้ห้ามใช้นะครับใช้ได้แต่แรงดันต่ำเท่านั้นสายและหัววาล์วทางร้านไม่ได้แถมให้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปเลยหรือว่า บ้านใครที่ใช้เตาแก๊สอัตโนมัติอยู่แล้วก็ตัววาล์วตัวนั้นได้เลยครับ วาล์วตัวเดียวกันเป็นวาล์วแรงดันต่ำช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เห็นไหมว่ามันสามารถขยับได้แต่ก่อนใช้งานเปิดให้สุดแบบนี้ การทำงานง่ายๆเลยกดแล้วก็บิด เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับถ้าเรา เซตได้ถูกนะถ้าเซตไม่ถูกแบบช่องอากาศเปิดไม่สุดนี่ เปลวไฟลอยเลยเห็นไหมครับ ผิดปกติแบบนี้ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุดจะได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้แล้วก็ วาล์วหัวแก๊สตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก จำให้ขึ้นใจนะครับ ไฟแรงไม่ไหม้แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้โอเคครับ